ครับด้านหลังประชาสัมพันธ์ได้ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็พามาชม และพามากราบสักการะ พระธาตุเขี้ยวแก้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับ
นิทรรศการต่างๆได้นะครับ นิทรรศการจะมีทั้งหมด5โซนจะอยู่ในสนามหญ้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับเริ่มตั้งแต่นิทรรศการโซนที่1ดับขันธปรินิพพานและขุดพันธนะเจดีย์สถานนะครับ ท่านจะพบกับพระพุทธรูป สีขาวบนฐานดอกบัวขาวนะครับ นี้จะเป็นปางปรินิพพานครับ ซึ่งต่างจากปางไสยาสน์หรือพระนอนตรงที่พระหัตถ์ของพระองค์ไม่ทรงชันพระเศียรตั้งขึ้น แต่จะทอดราบลงกับพื้นซึ่งเป็นลักษณะทอดราบวางดับเข้าสู่มหาปรินิพพานครับ สำหรับโซนนิทรรศการโซนที่3นะครับ ภาพสีแดงและภาพสีทองนี้ นะครับ สามารถเดินขึ้นมาด้านบนเพื่อถ่ายรูปสถานที่นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ ขอความกรุณานะครับใช้ตีนด้วยความระมัดระวังและเบามือนิดนึงครับเพราะตอนนี้ระฆัง มีจุดร้าว หลายจุดแล้วครับ ขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมสักการะทุกท่านไม่ถอดรองเท้าเดินในทุกๆพื้นที่นะครับเพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ และสำหรับท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับสามารถเดินเข้าไปหาพี่ๆจิตอาสาพระราชทานหรือน้องๆสตาฟที่อยู่ใกล้ๆได้เลยนะครับ และสำหรับท่านใดที่ต้องการนั่งสมาธิเจริญภาวนาครับจะมีเต็นท์สำหรับนั่งสมาธิเจริญภาวนา ด้านข้างมณฑปฝั่งซ้ายมือครับในเต็นท์จะมีเบาะรองนั่งและพัดลมไอเย็นไว้บริการนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนั่งสมาธิขอความร่วมมือให้ไปนั่งภายในเต็นท์นะครับไม่นั่งอยู่รอบๆหรือด้านหน้ามณฑปครับและขอความร่วมมือนะครับปิดเสียงงดใช้โทรศัพท์งดการสื่อสารระหว่างที่อยู่ในเต็นท์เจริญภาวนาด้วยครับ
พาเพื่อนๆมาตีระฆังกันนะครับ
หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน การถวายพระเพลิงพุทธสรีระได้ปรากฏพระธาตุเขี้ยวแก้วสองซี่
สำหรับจุดบริการน้ำดื่ม
ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกนำไปยังซีลอน
จะอยู่ทางด้าน
ปัจจุบันคือศรีลังกา
นะครับ
โดยเหล่าสาวกของพระองค์
ท่านมองตรงไปทางด้านขวามือจะเห็นรถน้ำดื่มสีฟ้านะครับจอดไว้บริการเป็นรถน้ำดื่มของกปน.
ส่วนอีกชิ้นถูกนำไปยังกุดียานา ปัจจุบันอยู่ในปากีสถาน
โครงการประปาดื่มได้
จากนั้นไปยังยูนนาน
รถ น้ำเย็นนะครับจอดไว้ด้านหลังจุดประชาสัมพันธ์ที่ 4เลยครับ
ปัจจุบันคือมณฑลโฮตัน ในซินเจียงประเทศจีน ในช่วงกลางศตวรรษที่ 5 หลวงจีนฟาเซียน สมณจีนรูปแรกที่ได้เดินทางไปสืบพระศาสนา พระฟาเซียนได้นำพระเขี้ยวแก้วกลับไปที่เมืองหลวงของราชวงศ์ฉี คือเจี้ยนคัง ปัจจุบันคือหนานจิง หลังจากสถาปนาราชวงศ์สุย พระเขี้ยวแก้วถูกส่งไปยังฉางอัน และต่อมาถูกย้ายไปที่เมืองหลวง ปัจจุบันคือปักกิ่งของราชวงศ์เหลียวเหนือ ในที่สุดพระธาตุได้รับการเก็บรักษาไว้ในเจดีย์เจ้าเซียนของวัดหลิงกวงในปีพุทธศักราช 1614 วัดแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ เจดีย์พระเขี้ยวแก้วที่บาดาชูแห่งปักกิ่ง เจดีย์พระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้า เป็นเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่เพียงแห่งเดียวสำหรับการอนุรักษ์พระพุทธศาสนาที่สร้างขึ้นหลังปี 1549 ได้รับการสนับสนุนจากแวดวงชาวพุทธในประเทศจีน เจดีย์ถูกสร้างขึ้นที่วิหารแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่สองในแห่งที่ยิ่งใหญ่ในเวสเทิร์นฮิลส์เพื่อประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าศากยมุนีที่เก็บรักษาไว้ในประเทศจีนมานานกว่า 1,500 ปี พระเขี้ยวแก้ว ฟ้าสักราช ประดิษฐานณจุฬามณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระเขี้ยวแก้วเลื่อน อัญเชิญมาประดิษฐานดังกล่าว พระเขี้ยวแก้ว ประดิษฐาน พระเขี้ยวแก้วเลื่อน อัญเชิญประดิษฐานณมหาเจดีย์ณวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่ง ศูนย์กลางสูงสุดมีเพียงเจดีย์พระเขี้ยวแก้ว และศาลสอง รับขันธปรินิพพานวัตถุในฐานะเจดีย์สถาน รับฟังคำสอนสุดท้าย ที่ความไร้ทางประเทศ สิ่งที่เตือนใจในพระ
สำหรับท่านใดต้องการนั่งเจริญภาวนานะครับ จะมีเต็นท์สำหรับนั่งเจริญภาวนาด้านข้างมณฑป
สำหรับท่านใดที่ต้องการใช้บริการ
ซ้ายมือครับ
สามารถเดินตามเต็นท์ประชาสัมพันธ์ที่มาได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการใช้บริการของสุขาสามารถเดินตามเต็นท์ประชาสัมพันธ์ที่ท่านได้ยินอยู่ณขณะนี้มาได้เลยค่ะ จะมีรถสีฟ้าน้ำประปาดื่มได้ ท่านสามารถเดินเลี้ยวไปทางทางเดินด้านขวา ท่านจะพบกับรถสุขาเคลื่อนที่จอดให้บริการอยู่ค่ะ อากาศร้อนแล้วนะคะหากท่านใดต้องการดื่มน้ำเรามีจุดบริการน้ำดื่ม2จุดด้วยกันค่ะ จุดแรกอยู่บริเวณขวามือของท่าน มีรถสีฟ้าเขียนว่าน้ำประปาดื่มได้สนับสนุนโดยการประปานครหลวง และอีกหนึ่งจุดอยู่บริเวณซ้าย
ป่อเต็กตึ๊งนะคะร่วมกับโรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ บริการดูแลอาการพยาบาลนะคะบริการวัดความดัน ศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะคะ มีบริการตรวจวัดความดันภายใน 100 ท่านต่อวันด้วยค่ะ เต็นท์ที่ 5 นะคะโรงพยาบาลภูฟ้าพญาเม็กนะคะมีบริการวัดความดัน
ยินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วทุกท่านค่ะ ขอความร่วมมือไม่ถอดรองเท้าขณะกำลังเดินเวียนเทียนรอบมณฑปเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และไม่กีดขวางทางสัญจรของผู้ที่กำลังเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุท่านอื่น รวมถึงเพื่อสุขอนามัยของตัวท่านเอง ขอความร่วมมือทุกท่านที่ต้องการสวดมนต์เจริญภาวนาและนั่งสมาธิ สามารถใช้พื้นที่ภายในสนามที่อยู่ด้านล่างทางเดินได้ค่ะ เราอยาก
ดื่มน้ำกันนะครับ
เรามีจุดบริการน้ำดื่มสองจุดด้วยกันค่ะ จุดแรกอยู่บริเวณขวามือของท่าน จะมีรถประปาดื่มได้ให้บริการอยู่สนับสนุนโดยการประปานครหลวงค่ะ สามารถกดน้ำดื่มได้จากทั้งสองฝั่งของตัวรถ และอีกจุดอยู่บริเวณซ้ายมือก่อนถึงทางออกค่ะ ขอความร่วมมือทุกท่านไม่นำภาชนะบรรจุเครื่องดื่มออกนอกพื้นที่ให้บริการ
นะคะอย่าลืมสิ่งของของท่านมาด้วยนะคะ
และหากท่านใดต้องการความช่วยเหลือพิเศษรวมถึงต้องการบริการทางการแพทย์อย่างเร่งด่วน
เราจะไม่ลืมสิ่งของไว้ที่งานของเรานะคะขอให้ทุกท่านนำสิ่งของของท่าน
สามารถแจ้งน้องๆสตาฟที่อยู่ใกล้เคียงรวมถึงน้องๆจิตอาสาพระราชทานที่สวมเสื้อสีเหลืองหมวกสีฟ้าได้ค่ะ
กลับบ้านไปด้วยนะคะ ท่านใดที่สักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเรียบร้อยนะคะเรามีจุดสำหรับวางดอกบัวนะคะ
เรามีทีมแพทย์และพยาบาลจากหลายหน่วยงาน รวมทั้งพี่ๆอาสากู้ชีพจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งและร่วมกตัญญูพร้อมให้การดูแลทุกท่านค่ะ
จุดสำหรับวางดอกบัวจะอยู่รอบพระมณฑปนะคะขอทุกท่านนำดอกบัวนะคะ วางในจุดที่เรากำหนดไว้ให้ด้วยค่ะ
วันนี้อากาศร้อนแล้วนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการสวดมนต์เจริญภาวนาหรือนั่งสมาธิ
ท่านใดที่จะเดินออกนะคะ
ขอเรียนเชิญให้ใช้ใน
บริเวณจุดทางออกนะคะเรามี
เต็นท์กิจกรรมที่อยู่ด้านข้างพระมณฑปค่ะ
บริการคืนร่มนะคะ ท่านใดที่นำร่มสีเหลืองเข้ามาด้วยนะคะบริเวณทางออกนะคะ
นั่งและเครื่องปรับอากาศไว้ให้บริการ
เรามีจุดสำหรับคืนร่มค่ะ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เสียงดังของของท่านเองและเพื่อสุขอนามัยของตัวท่านเองขอบพระคุณค่ะ